โปรโมชั่นวันนี้โคตรคุ้มซื้อหนึ่งแถม
สอง
แถม
สอง
แถม
สอง
อ่ะเอาไปก่อนนะครับหนึ่งตัวเก้าร้อยเก้าสิบบาทพอไหมครับ
ไม่พอ
ไม่พอนะครับเอาไปอีกหนึ่งตัวครับผมพอไหมครับ
ไม่พอ
ไม่พอนะครับเอาไปอีกหนึ่งตัวครับผมแบบนี้คุ้มไหมครับย้ำนะครับทั้งหมดนี้ปกตินะครับจะราคา สามพัน กว่าบาทนะครับแต่วันนี้นะครับผมเอาไปราคาสวัสดีครับวันนี้ผมมีไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ตัวใหม่นะครับขนาดหกสิบวัตต์เลยนะครับลูกค้าดูครับดูครับแผงพลังงานรับแสงอาทิตย์นะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับรับพลังงานได้มากกว่าเดิมแน่นอนแล้วครับและที่สำคัญนะครับเป็นของแท้การันตีคุณภาพแน่นอนครับผมกล้าการันตีอีกครั้งเลยนะครับว่าเป็นไฟโซล่าเซลล์ที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยขายมาครับผมถ้าไม่เชื่อมาดูนี่นะครับนี่คือไฟ
โอ้โห
แอล อี ดี รุ่นเก่านะครับบรรจุไฟแค่สี่สิบแปดดวงเท่านั้นนะครับเล็กกว่านะครับสว่างน้อยกว่านะครับใช้ไม่ดีเลยนะครับโยนทิ้งไปนะครับแต่นี่นะครับเป็นไฟแบบขอบนะครับสว่างกว่า แอล อี ดี ถึงสามเท่าครับผม
สามเก้าโอ้ย
และที่สำคัญนะครับบรรจุไฟนะครับหนึ่งร้อยดวง
หนึ่งร้อยดวง
สว่างกว่าเห็นชัดกว่าแน่นอนครับผมและตัวนี้นะครับยังเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับซึ่งตัวเก่านะครับจะเป็นโครงแบบเหล็กนะครับใช้ไปนานๆก็เป็นสนิมนะครับแต่ตัวนี้นะครับใช้ได้นานมากกว่าตัวเก่านะครับ สามถึงห้า ปีไม่เสื่อมสภาพแน่นอนแผงรับโซล่านะครับใหญ่กว่าเดิมครับผมการันตีว่าใหญ่กว่าของผมแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นของแท้นะครับทำให้รับพลังงานได้มากกว่าและชาร์จแบตเต็มเร็วแน่นอนตัวนี้สะดวกสบายมากครับเพราะว่าเวลาชาร์จนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์บอกแบตให้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้สว่างมากๆครับถ้าพี่ๆไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับอ่ะน้องปิดไฟได้เลยครับดูนะครับดูนะครับนี่ครับจากที่มืดๆสว่างเลยนะครับสว่างยัน้ผียังต้องสะดุ้งนะครับผมดูนี่ครับดูนี่ครับดูนี่ครับนี่นะครับนี่นะครับสายยาวขนาดนี้เลยครับปกตินะครับเราสามารถเอาแผงโซล่านะครับไปติดไว้บนหลังคาบ้านก็ได้เลยนะครับจากนั้นครับเราก็เอาไฟนะครับมาติดในบ้านได้เลยครับเพราะว่าสายมันยาวมากในบ้านเราแทบไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้รับพลังงานแสงอาทิตย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับประหยัดไฟมากค่าไฟศูนย์บาท
โอ ย โอ้ย โอ้โห
และตัวนี้นะครับชาร์จไฟหนึ่งครั้งสามารถอยู่ได้นานมากกว่าสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมง
สว่างติดตลอดทั้งคืนเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนสามารถเปิดปิดไฟได้เองอัตโนมัตินะครับถ้าสว่างก็ปิดไฟนะครับแต่ถ้ามืดก็เปิดไฟ
โอ
แบบนี้เลยครับและตัวนี้นะครับยังมีรีโมทควบคุมระยะไกลนะครับไม่ว่าจะติดสูงถึงตึกห้าชั้นนะครับก็ยังควบคุมได้ครับไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึงไฮไลท์ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือความสามารถทำไฟสปอตไลท์แบบ
้ย
warm light ช่วยปรับสีให้เป็นโทนอุ่นช่วยไล่ยุงได้อีกด้วยครับและไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับย้ำนะครับของแท้มีประกันนะครับกันน้ำกันแดดทนฝนนะครับกันทั้งตัวแผงนะครับกันทั้งตัวไฟนะครับเต็มระบบแน่นอนครับกันน้ำกันแดดทนฝนยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มอ่ะเอาน้ำสาดเข้าไปเลยนะครับแบบนี้ครับแบบนี้ครับดูนะครับไฟยังใช้ได้อยู่นะครับโปรโมชั่นวันนี้โคตรคุ้มซื้อหนึ่งแถม
สอง
แถ มแถมโคตรคมนะครับ ปกตินะครับ ตัวนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ อยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้ผมจะเล่นใหญ่เลยนะครับ ไม่ให้ลูกค้าแค่ หนึ่ง ตัวแน่นอน เอากล่องมาเลยครับ อ่ะ เอาไปก่อนนะครับ หนึ่ง ตัว เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พอไหมครับ
ไม่พอ
ไม่พอนะครับ เอาไปอีกหนึ่งตัวครับผม พอไหมครับ
ไม่พอ
ไม่พอนะครับ เอาไปอีกหนึ่งตัวครับผม แบบนี้คุ้มไหมครับ
คุ้มครับ
รับไปเลยนะครับ สาม ตัวแต่ราคาเท่าเดิมครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำนะครับ ทั้งหมดนี้ปกตินะครับ จะราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมเอาไปราคาเท่าเดิมครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ของแท้ของดีนะครับ รีบจัดเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย จัดเลยครับ จัดเลยครับ ด่วนๆครับผม